ครับพี่น้องโอ้ยบ่มีเรียกไป หาเก็บบักม่วงบักมีบักมันปานนี้ล่ะเบิ่งดูแต่สะอ่อนบ่ เป็นไดพี่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล
เอาไปเลยคน
คิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่ดอกยามจังซี่ก็ได้เพิ่นก็สิบ่อึดคือกันล่ะว่า
สะอ่อนเอาไปทายแช่ลงในสะอ่อนไปอวดคนแน่
เป็นหน่วยใหญ่ๆ
มาเบิ่งผีทางคากเป็นตา
บ่มีเวียกมีงานกับอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง
เอาเบิดไป เอาบ่นี่
โอ้
ว่าอยู่หันหายไปหน่วยนึงแล้ว
เอา
บ้านนี่
โทษ บักม่วงหยังก็ใหญ่เลย
บักม่วงใหญ่ล่ะหน่วยละกิโล
เอาบ่นั่น
เอาเลยมันสิบ่ยั่ง
เอา
บ่สุกก็กินดิ โพดโพบ่ ต้นบักหลาหน่วยนึงไปเก็บเอามา
เอาสิเกะ เอาตัวนี้หน่อย
ปวดหน่วยบักม่วงไปสั่งมึงเด้อล่ะ
เอาเวลาถือดู เอามานั่นมาจ้ะ มีอีกไหมนี่หมดหรือยัง
หมดแล้ว
พาพี่น้องรอชมสวน บักนาวมื้อนี้อากาศดีค่ะ
มาเอาต้นได้แล้วโดไปจ้ำเอานั่นแหละ
ว้าว เยี่ยวหลายเลยตัวนี้ นี่คือลูก โอ้
ฝนบ่ มีแต่ลมมาคือสิฝนตกนี่ค่ะยังบ่ตกจักเทื่อต้นบักนาวต้นนี้ก็บางต้นก็มีเหี่ยวมีแห้งไปแล้วค่ะ
กับเหี่ยวแนวโอ้ยตายไปซะแล้วฝนบ่ตก แน่ๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งหน่วยบักนาวแหน่เป็นตาอ่อนซ้อนบ่เพิ่น
เสียงน้ำ ลูกใหญ่ๆไม่ค่อยมีเลย
บักนาวก็เก็บบ่ทันขายค่ะพี่น้อง ขายดีคัก
ข้างในเหี่ยวไหล
นี่กิจวัตรประจำวันของคุณพ่อสังวาลย์ค่ะยามมื้อแลงเพิ่น เสร็จจากไปธุระข้างนอกมาเพิ่นก็สิมาเลาะสวนจั่งซี้ล่ะค่ะรดน้ำต้นหมอกต้นไม้เก็บบักม่วงเก็บบักนาวไป เป็นงานอดิเรกฆ่าเวลาค่ะช่วงนี้บ่ค่อยได้ลำ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ก็คิดฮอดแฟนเพลงแฟนหมอลำ พ่อเพิ่นก็เลยอยากมา ไลฟ์สดชีวิตประจำวันให้พี่น้องแฟนๆได้เห็นกันพอได้หายคิดฮอดคิดถึง ถ้ามีโอกาสพร้อมนะคะหมอแคนพร้อมเวลาพร้อมเพิ่นสิได้มาลำให้ฟัง ให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังลำลอง ลำยาวลำม่วนๆให้พี่น้องเฮาได้ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ